โชคดีว่าซางหยวนน่าจะยังไม่ทันสังเกตเห็นมั้ง เสี่ยวว่าน ฉันบอกให้รออยู่ข้างนอกนี่นา ทำไมถึงเข้ามาซะล่ะ เออ พอดีตรงนี้คนน้อยกว่าค่ะ พี่หยานเฟิง ฉันไม่ค่อยสนใจพวกชูตติ้ง เราเปลี่ยนเป็นที่อื่นดีไหมคะ เสี่ยวไปก็มาแล้วอย่าเพิ่งไปเลยนะ อ่าอ่าก็ได้ เย่เสี่ยวไปดีที่สุดเลย ผมชอบเสี่ยวไปที่สุด ซางหยวนก็บอกแล้วว่าไง ฉันเจอคุณหลิน คุณหลินกับคุณหยานดูเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยเนาะ นั่นสินายว่าซางหยวนถูกคนหลินทิ้งหรือเปล่า เฮ้อ ผู้หญิงที่ไม่สนใจฉัน ฉันก็ไม่สนใจหรอก เออ ประธานหัวปากเขาพูดแบบนั้น แต่กำลังเดินไปทางคุณหลินอยู่ใช่ไหม เออ เหมือนจะใช่อะ สมกับที่เป็นพ่อลูกกันเลย โจโฉเองก็ดูท่าจะชอบชูตติ้งมาก หลินหวานไป อ้วอ้วซางหยวน เป็นเพราะหยานเฟิงใช่ไหมเธอถึงอยากเลิกกับฉัน เปล่าไม่ใช่นะ เธออยากไปเป็นแม่เลี้ยงคนอื่นขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันว่าซางหยวน ยังสู้พ่อลูกติดคนนึงไม่ได้เหรอ ฉันแย่กว่าตรงไหน ว่าซางหยวนกำลังหึงเหรอ ว่าซางหยวน นายปล่อยฉันก่อนได้ไหม ไม่ได้หลินว่านไป ฉันไม่อนุญาตให้เธออยู่กับหยานเฟิงเข้าใจไหม หยุดนะ ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ อืม ประธานอ้วกรุณาให้เกียรติเธอด้วย พี่หยานเฟิง เอ๊ะ แล้วถ้าผมบอกว่าไม่ล่ะ คุณ หลินวานไป เสี่ยวว่านมาหาผม พวกคุณใจเย็นๆก่อนนะ หมดกันฉันจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย หยานเฟิง หลินวานไปเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันฉุบเธอมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ว่าซางหยวนคุณทำเกินไปแล้ว ครั้งก่อนฉันไม่ได้ตั้งตัวแต่ครั้งนี้ แกคิดว่าจะถูกต่อยได้ง่ายอีกงั้นเหรอ งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ลองดูกันหน่อย อยาก ไอ้ยากร้องนี่ หยุดเถอะนะ ไม่ได้ฉันต้องหยุดพวกเขา เลิกสู้กันได้แล้ว หลินวานไป หยุด หยุดแล้ว เสี่ยวว่านเธอเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะ หลินวานไปเธอปกป้องหยานเฟิงเหรอ เฮ้อ ดีมาก ฮั่วซางหยวน เหมือนฮั่วซางหยวนจะเข้าใจผิดแล้ว ฉันก็แค่อยากให้พวกเขาหยุดทะเลาะกัน แดดดี้เป็นอะไรครับ แดดดี้ไม่เป็นอะไรครับ พี่หยานเฟิงแผลของพี่พวกเราไปคลินิกตรวจดูหน่อยดีกว่านะคะ ก็ได้แต่พาโจโจกลับไปส่งที่บ้านก่อนนะ ค่ะ จะว่าไปว่าซางหยวนก็มีบาดเจ็บเหมือนกัน คลินิก สองวันนี้อย่าให้แผลโดนน้ำ นี่ยาทาแผล เซียวว่านมืออะไรอยู่ ผมทำแผลเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปส่งนะ เออ พี่หยานเฟิงฉันมีธุระไปก่อนนะคะ เสี่ยวว่าน เสี่ยวว่านรีบขนาดนี้จะไปไหนของเธอนะ นิสัยของฮั่วซานหยวนไม่มีทางไปทำแผลแน่ๆ ฉันจะต้องไปหาเขา หวังว่าซางหยวนจะกลับบ้านแล้ว ที่อยู่ของฮั่วซางหยวน ฮั่วซางหยวนนายอยู่บ้านไหม หลินวานไปเธอมาทำอะไร ฉัน ฉันมาดูอาการนาย เธอยังรู้จักเป็นห่วงฉันด้วยเหรอ เออ เข้ามาสิ อืม เออ นายยังไม่ได้ทำแผลเลย ฉันเอายามาแล้ว เดี๋ยวฉันเปลี่ยนเสื้อแล้วจะมาทำแผลให้แล้วกัน เอาสิ